กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวอยู่กันทรลักษ์นะคะ วันนี้
เอาอยู่แต่นอกกู
อีนี่คือไป มาเด้อจ้า มาเด้อค่ะ
เริ่มบัดนี้มันก็มาว่ากูอันเขาเก่าอีก
เออ
ข้าวเหนียวอันนี้บ่แม่นข้าวเก่าดอก
ข้าวเขาอุ่น
บ่ได้อุ่นดอก ข้าวอุ่นบ่แม่นสิ ข้าวงามข้าวอ่อน
อ่อนไว้มันก็อันนี้เลย
ข้าวอ่อน ข้าวอุ่นนี่เป็นปั้นเลยข้าว
เอาช้อนซด แจกช้อนซด ตัวนั้นมันอันยาว มันซดบ่ได้ดอก เอานี่ นี่ นี่ เอาช้อนสั้น เอาช้อนสั้น เอา
ต้องให้จานละ
เอาเกด
300 ก่อน กัดเลย
เอาจาน เอา ได้แล้วบ่ทางนั้น หืม อย่ามาหาเราอีกทีละนะ เราซดถึงบ่นะ
ถึง
หืม
น้ำสองเหงากินก่อนหมูนี่
เออ เกดถึงบ่ปลา
ถึง ถึง
ซด ซดค่ะ ซด
แล้วอยากมาพูดเฮา เฮาไปแล้วย่างไป
เปื่อยบ่ล่ะ
ไปหม่องใดก็กินแต่ตำบักหุ่งเนาะ
ซดแต่น้ำบ่
เขาคือว่าอยู่ใด ให้ล้นจนล้นถ้วยพี่น้อง จานบ่อิ่มบ่
เหี่ยสะเลยว่าติ
เหี่ยสะเลยพี่น้อง ถูกใจ ถูกใจปันเด้
อ้าย
ถูกใจปัน ถือว่าถูกใจยายสมควรเด้ โอ้
นั่นแล้ว
บ่แม่นอยากได้หลายบ่ติ
อันนั้นเป็นน้ำดีแม่ป้า
บ่
บ่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีเข้มแห้งเลย
เป็นจะได้บาด
กระดูกกัน
เอา
อาจารย์มาเป็น
อาจารย์แบบ ยับออกเลย
มาจ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า